ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปสร้างตำนานกันอีกแล้วอ่ะแล้วจะไปสร้างบ้านสุดหล่อเท่ตามใจคนดูกันฮะหมาไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมีคนบอกว่าอยากให้หมาสร้างเซเว่นยักษ์เฮ้ยได้เลยหมาจะไปสร้างเซเว่นยักษ์เอามาบริการปีศาจเผื่อเขาจะไม่ฆ่าเราเฮ้ยไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเราสร้างเซเว่นยักษ์ออกมาแล้วปีศาจจะเป็นยังไงเขาจะเข้ามาช้อปปิ้งกันหรือเปล่า Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
Hi, good morning มาแล้ว
ลูกพี่วันนี้เราตื่นมาอย่างสดใสบนบ้านคุกของเรา
ใช่แล้วบ้านสุดแขวแก้วของเรา
เออมีคนพยายามจะปีนขึ้นบ้านเราด้วยพี่ร็อคอีกนิดเดียวจะถึงแล้วเนี่ย
กรีดการ์ดใหญ่เลยหมาโง่ไม่ถึงหรอกหมาโง่
พี่ร็อควันนี้หมามีภารกิจสุดหล่อเท่มาชวนทำอีกแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้วหมาโง่หมาโง่ดูนี่นะหมาโง่ดูหน้าฉันนะ no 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 no
พี่ร็อคดูหน้าผม เย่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 
โอ้ยหมาโง่จะลืมไปแม่ฉันใช้ไปซื้อน้ำปลาเนี่ยจะไม่ว่าง
เฮ้ยพี่ร็อคเชื่อมั่นนั่นเลยดูอาวุธผมสักก่อนนี่
โอ้โหก็อันเดิมหมาโง่
นี่
โอ้โหนี่
เดี๋ยวพี่ร็อคดู
นี่มันหมาหรือคลังแสงวะเนี่ย โอ้สุดยอด
นี่แน่ แตกเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลูกพี่เราถึงเวลา bye bye บ้านหลังนี้แล้วเพราะเราจะสร้างสิ่งที่หล่อเท่กว่า
เอาเลยหมาโง่หลังๆฉันชักจะเริ่มชินแล้ว
ลูกพี่วันนี้เราจะมาทำเซเว่นยักษ์กันนะ
เซเว่นเนี่ยนะ
ตื้อดือ วันนี้เราจะมาเป็นหมาเซเว่นกันพี่ร็อคพร้อมยัง
ฉันฉันไม่เป็นหมากับแกหรอกแกเป็นไปคนเดียวเหอะ
จ้าจ้า
โอ้มันเอาจริงเหรอเนี่ยหมาโง่แกจะสร้างเซเว่นจริงๆวะเนี่ย
ใช่เลยลูกพี่ เซเว่นหน้าตาเป็นไง
<laughs> ยังไม่รู้เลยมันจะสร้างโอ้ my god หัวจะปวดหมาโง่จุดหมายของแกที่แกจะสร้างเซเว่นเนี่ยเพื่อจะกินขนมคนเดียวใช่ไหม
ใช่เลยพี่ร็อค พี่ร็อคมามีอะไรบอก
อะไรกัน
bye bye ฮะ
เฮ้ยไอหมาโง่อ๋อ no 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 สู้ชีวิตสู้ชีวิตโดยการจุกต้นไม้
เน่เน่มาช่วยเอง
เออ ดีมาก เออจัดไปหมาโง่
พี่ร็อคเราต้องมาล้อมกรอบโครงการเซเว่นอีเลฟเว่นปูนปูนของเราก่อนพี่ร็อค
ได้เลยฉันเพิ่งไปเรียนฉาบปูนมาใหม่เนี่ยฉาบว่องฉาบไวเสร็จภายในชั่วโมงเดียว
ลูกพี่เซเว่นหรืออะไรนี่มันรังแคหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> หมาโง่นี่ไงวิชาฉาบปูนแบบใหม่ของฉันนี่เสร็จภายในหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีก็ยังได้
No เออพี่ร็อคทำอะไร
แค่แข่งตัวเองหมาโง่
พี่ร็อคเป็นกัปตันอเมริกาเหรอ
<laughs> อยู่ดีๆก็อยากเป็นกัปตันอเมริกาไม่ใช่นี่คือวิธีการป้องกันตัวเองจากสัตว์ประหลาดยังไงล่ะ
คือพี่ร็อคเอาตัวรอดก่อนเลยเหรอ
อ้าวแน่นอนสิหมาโง่แกปล่อยฉันตัวเย่มาหลายทีแล้ว
หมากำลังล้อมเซเว่นอยู่อย่างขมักเขม้นโอ้ no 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 หมาต้องต่อสู้ หมาต้องสู้ชีวิต
อุ๊ยหมาโง่ทำไมเลือดฉันลดวะ
อเบล
<laughs> โธ่หมาโง่ที่น่าสงสารนี่จะตัวเย่ซะอีกหมาโง่ทำไมกูหยุดจมเข้าไปอยู่ในพื้นอย่างนี้วะ
ลูกพี่กำแพงยังมาไม่ถึงครึ่งเลยพ่อมาแล้ว
โอ้มาอีกแล้วเป็ดวัดสุทัศน์เป็ดหัวลำโพง
นินแน่ไม่อยากขึ้นรถไฟไม่ต้องมาลูกพี่มากำลังเจอ
ฉันกำลังก่อกำแพงอยู่
เฮ้อเบอร์
<laughs> อ๋อไหนบอกเอาพุทโธดแกมาโง่ยีตัวเย่อีกนี่ดูเป็นไงล่ะโลงกัปตันอเมริกาสุดแข็งแกร่งของฉัน
พี่ล็อกมันฟันเป็ดหัวลำโพงไม่ได้อะ
ก็ยิงสิจ้ายิงยิงแทน
มันต้อง reload กระจุนก่อน
กระจุน
นี่แน่
รีโหลดกระจุนป่ะ
โอโนพี่ล็อกพ่อมาอีกแล้ว
พ่อแกคนเดียวไม่ใช่พ่อฉันเลย
พ่อเขามายืนเหยียบหัวพี่ล็อกอยู่อย่างนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรฉันไม่ตุยเย่มันก็ฉันปลอดภัย
นี่แน่ยิงเป็ดหัวลำโอ้โหปิว ปิวว่อนไปหมด
<laughs> ดีมาก
เป็ดบินได้พี่ล็อกเจ๊มันไปแล้วพี่ล็อกถึงเวลาล้อมรั้วเซเว่นต่อพี่ล็อกกำแพงยังไม่เสร็จสักทีเลย
มีแต่คนขัดขวางไม่อยากจะให้เราสร้างเซเว่นขึ้นมา
ลูกพี่จริงๆเขาอาจจะอยากจะเร่งเราก็ได้นะพี่ล็อกเขาอยากช้อปปิ้งหรือเปล่า
มากดดันใช่ไหมให้สร้างเร็วๆใช่ไหม
ใช่เลยพี่ล็อกเราต้องเร่งมือก่อกำแพงแล้วพี่ล็อกฉาบเข้าไปกรรมกร
เอ๊ะหมายถึงหมายถึงแกใช่ไหม
หมายถึงพี่ล็อก
เฮ้ย ไอ้บางโง่
ว้าวลูกพี่นี่ไงกำแพงเซเว่นของเราพร้อมแล้ว
มันก็แค่กำแพงสี่เหลี่ยมธรรมดามันไม่เห็นเหมือนเซเว่นเลยมังง้อ
เฮ้ยรอก่อนลูกพี่หมายังไม่ได้ทำเอกลักษณ์ของเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
อ๋อขนมจีบกับซาลาเปาใช่ไหม
ทุยไม่ใช่สเลอปี้ต่างหาก ลูกพี่จับตาจับตูดดูนะฮะเซเว่นแถวบ้านมันสีอะไรอะพี่ล็อก
<laughs> ไอหมาโง่แกตาบอดสีแกจำไม่ได้สินะ
มันมีปัญหานิดหน่อยมาจำได้ว่าขอบข้างบนมันเป็นสีส้ม
มีเขียวเขียวส้มๆอ่ะฉันจำได้
เออพี่ล็อกมันมีเสียงตัวอะไรมา
คุณครูมาคุณครู
พี่ล็อกปกป้องผมเร็วเข้าผมจะทำลายเส้นร้านเซเว่น
โอ้หมาโง่คุณครูเข้ามาแล้วคนหนึ่งคุณครูคุณครู
โอ้โนคุณครูอย่าเพิ่งเข้ามาร้านยังไม่เปิดฮะยังตกแต่งร้านไม่เสร็จเลยคุณครูรอก่อน
หมาโง่คุณครูหิวขนมจีบซาลาเปาแน่นอนเลยหมาโง่ดูดิเขารีบเข้ามาใหญ่เลยดูดิ
ลูกพี่เซเว่นมันสีอะไรอะเขียว
เออสี
เขียวส้มแล้วแล้วสีอะไรอีกอันหนึ่ง
สีอะไรไม่รู้หมาโง่แต่ตอนนี้ธงชาติเหมือนธงชาติไอร์แลนด์โอ๊ยโอ้ no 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 ฮิ
ลูกพี่ล่วงลงไปเหรอ
เรียบร้อยตุเย่หมาโง่มันใช่สีนั้นเหรอวะ
ไม่ใช่อะ
<laughs>
นี่ตั้งหากเซเว่นอีเลฟเว่นที่คุ้นเคยพี่หรอก
ไหนขอข่อยเบิ่งหน่อยเด้เออสีมันต้องประมาณนี้แหละหมาโง่ถั่วต้มถั่วต้ม
เฮ้ยแต่หมาจะล้อมให้ครบทุกด้านเลยหมาจะติดป้ายรอบเซเว่น
โอ้หมาโง่ดูข้างล่างเด้
ลูกค้าอยากเข้าแล้วพี่ล็อกรอก่อนฮะคุณลูกค้าหน้าเด๋อ
เขาอยากเข้ามาซื้อน้ำกันใหญ่เลยหมาโง่
ลูกพี่หมาจะต้องประกอบร้านลูกพี่ปกป้องหมาเร็วเข้าต่อสู้กับปีศาจเร็วเข้า
<laughs> ได้เลยหมาโง่
ลงไปเลยลูกพี่
ลงไปเลยเหรอได้เลยหมาโง่ฉันบ้าอายุซะด้วยนี่ไงลงไปเลยลงไปจัดการกับปีศาจจงตัวเย่ไปซะจงตัวเย่ไปซะหมายถึงปีศาจใช่ไหมไม่หมายถึงกูนี่แหละ
โอ้โอ้ว้าวพี่ล็อก
ตัวแย่
ลูกพี่ดูเซเว่นของเราเด้
และนี่ก็คือป้ายไฟที่เราสองคนช่วยกันสร้างขึ้นมา
เราสองคนเหรอ
อ่ะเราคนเดียวก็ได้
ส่วนพี่เราก็ไปสนุกกับการล่าปีศาจนะทุกคน
เอ้ยฉันทำหน้าที่ปกป้องแกยังไงแล้วเอ้ยหมาโง่แต่มันก็มีแค่ป้ายไฟอ่ะมันไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นร้านค้าเลยหมาโง่
เฮ้ยลูกพี่มาเยอะ
โอ้
บ้าบ้าบู
มันมาอีกแล้ว
โดนตบหัวเบ้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วหมาโง่ เป็นไงล่ะ
หนินนะบ้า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 
<laughs>
นี่ไงพี่เราความเป็นร้านค้าลูกค้าเข้าแล้วฮะ
ลูกค้ารีบเหลือเกินร้านยังสร้างไม่เสร็จเลยหมาโง่ลูกค้ารีบมาซื้อของจัดดูดิไล่ทุบหัวเจ้าของร้าน
เซเว่นยังไม่เปิดบริการไปที่อื่นก่อน
มันก็ มันก็ help me help มันก็ช่วยด้วยดู
หมายังเอาตัวเองไม่รอดเย้โอ้โหพี่ล็อกดูบ้านเพื่อนนี่น่าสงสารมากเลยเดี๋ยวหมาจะช่วยอะหนีแน่
อืมส่งลูกตอร์ปิโดไปอืมกระตุกเลยทีเดียว
วีดบึม
One eternity later.
นี่เซเว่นของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วลูกพี่
หลังจากเวลาผ่านไปไม่นานก็แค่ประมาณสองปีกว่าๆ
เฮ้ยลูกพี่อย่าไปบอกเขาเด้
<laughs>
ตอนนี้เรามีป้ายหน้าร้านแล้วก็มีกระจกกับประตูที่เรายังไม่ได้เปิดเจ๊เขาจะเข้ามาแล้วอย่าพึ่งลูกค้ายังไม่เสร็จฮะ
ลูกค้าเซเว่นเปิดสิบโมงลูกค้า
แล้วก็นี่พี่เราก็มาดูข้างในเร็วเข้า
ได้เลยมันก็เรามารีวิวให้คุณผู้ดูได้ดูกัน
นี่คือเคาน์เตอร์แคชเชียร์ลูกพี่หมาล้อมกระจกไว้ด้วยเผื่อแบบคุณลูกค้าจะเสียสติมาทำร้ายเรา
อ๋อคุณลูกค้าอยากจะปล้นเราอย่างนี้มี security ป้องกันความปลอดภัย
ใช่ฮะส่วนด้านนี้เป็นบันไดเข้าไปในตัวร้านเผื่อเราต้องเติมของให้คุณลูกค้าคุณลูกค้ารอก่อนยังไม่เสร็จรอก่อนยังไม่เสร็จคุณลูกค้าใจเย็นเย็นก่อนพี่เราเขาพูดไม่รู้เรื่องสงสัยเราต้องใช้ใช้กำลัง
<laughs> เอ้ยใจเย็นหมาโง่
บอกว่ายังไม่เสร็จ
หมาโง่ใจเย็นเขาอาจจะแค่หิวน้ำเราต้องปฏิบัติเขาอย่างนอบน้อม
โอ้เขาไปแล้วพี่เราเขางอนตุ๊บป่องไปแล้ว
<laughs> เขาเห็นดาบกันแล้วเขาไปเลยหมาโง่
รอแป๊บนึงคุณลูกค้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียกฮะลูกพี่ตอนนี้ร้านมันยังโล่งโจ้งไม่มีชั้นวางของวางของอะไรเลยอะ
อ๋อนี่ไงหมาโง่ลูกค้าใหม่กลุ่มแล้วหมาโง่แกต้องรีบสร้างร้านให้เสร็จแล้วเอาสินค้ามาวางขายได้แล้วหมาโง่ก่อนอื่นก็ต้องมีเชลฟ์วางสินค้าก่อนเลยหมาโง่
เราต้องมีตู้เย็นด้วยพี่ล็อกนี่เลยเราจะมีตู้น้ำแล้วพี่ล็อก
ว้าวหมาโง่ตู้เย็นแบบว่าติดต่อกันสี่ตู้อย่างนี้เลยเหรอ
ในร้านเซเว่นมันจะตู้มันจะเรียงกันเยอะๆไงลูกพี่
โอ้ใช่แต่เขาเป็นตู้กระจกนะของเรามันไม่เป็นกระจกอะ
ไม่เป็นไรเหมือนกันแหละพี่ล็อก
ได้เหรอวะ
เฮ้ยหมาจะทำตรงนี้เป็นที่นั่งกินพี่ล็อกเซเว่นเขาก็มีที่ให้โซยบะหมี่นะพี่ล็อกเอาเก้าอี้สองตัวพอไม่มีตังค์ขี้งก husky หมดตูด และนี่พี่ล็อกมันต้องมีสิ่งที่สำคัญที่สุดอะตู้ไอติม
ว้าวตู้ไอติม
คุณลูกค้ารอก่อนยังไม่เสร็จรอก่อน
ลูก ลูกค้าคนนี้เขาแบบว่าใจร้อนจังเลยหมาโง่
เขาน่าจะหิวแล้วพี่ร็อคเราต้องรีบไปสร้างแล้วเหรอ
A few moments later.
นี่เลยร้านเซเว่นของเราลูกพี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหมาโง่
ลูกค้าอยากเข้าแล้วแต่รอก่อนลูกค้าขอรีวิวแป๊บหนึ่งอะนี่คือชั้นวางขนมวางของกินทั้งหลายของเรา
ที่ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่จานเปล่าๆหมาโง่
เอ้ยรอก่อนเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวเราจะมาเติมกันนะและนี่ก็คือตู้เย็นโซนพี่ร็อคหมาภูมิใจนำเสนอตรงนี้มากพี่ร็อคแคชเชียร์ของเรานี่มีจอทีวีเอาไว้โฆษณาลูกค้าด้วย
ว้าวหมาโง่สุดยอดเอาไว้เปิดช่องซูเปอร์แฟรงค์ยังไงล่ะ
ลูกพี่มันถึงเวลาแล้วอะที่เราจะต้องไปเติมของในชั้นวางเน้นในชั้นขายเบอร์เบอร์เกอร์ลอยได้พี่เหรอ
<laughs>
โอ้ว้าวคุณลูกค้ามาอีกแล้วพี่เหรอเออรอแป๊บนึงฮะหมาวางแพนเค้กอยู่คุณลูกค้าแป๊บนึง
นี่ฉันวางกระทิงแดงหมาโง่คุณย่าคุณยายมา
โอ้คุณยายแกรนนี่
หิวเบอร์เกอร์นั่นเลยหมาโง่มาเรามาเปิดให้คุณยายเข้ามาช้อปปิ้งดีกว่า
นี่เลย welcome คุณยาย
ไอ้
bye bye
ไอ้ไอ้ไอ้หมาโง่ไปไปบอกกันก่อนเลยนะหมาโง่
ลูกพี่หมาจะมาเป็นแคชเชียร์มาเลยฮะคุณยายสวัสดีฮะคุณยายวันนี้รับอะไรดีฮะ
ฉันขอเป็นขนมเปาสลาจีบ
ขนมจีบซาลาเปาทุย
<laughs>
เออคุณยายแกนี่สนใจน้ำยาปลูกผมด้านนั้นไหมฮะ
หมาโง่ทำไมแกไปล้อคุณยายอย่างนั้นล่ะหมาโง่คุณยายบอกว่าอยากได้ฟันปลอมอ่ะมีขายไหม
เออฟันปลอมไม่มีขายอะมีแต่ยาสีฟันนะคุณยายไม่น่าทันแล้วมั้งอะ
คุณยายบอกขอเป็นฟันหมาฮัสกี้แทนได้ไหมงั้นน่ะ
ไม่มีฮะ โอ้พี่ร็อคพอเราไม่มีของถูกใจเขาหายไปเลยอะ
<laughs> คุณยายกลับบ้านไปอย่างรวดเร็วเลยหมาโง่ดูดิ
นี่ตอนนี้เราเติมชั้นจนเต็มทุกๆชั้นแล้วทุกคน
หมาโง่เร็วลูกค้าเซตใหม่มาแล้วมาเดี๋ยวฉันไปขายของให้
ลูกพี่เข้าไปในตู้แคชเชียร์เลยหมาจะเปิดประตูรับลูกค้าหมาเปิดประตู คุณลูกค้าไม่เข้าทางประตู คุณลูกค้าเบาๆคุณลูกค้าเบาๆเบาๆ
โอ้โอ้โหมังโง่ลูกค้ามารุมที่ไหนเลยอ่ะจ่ายตังค์จ่ายตังค์เอาขนมจีบซาลาเปาขนมจีบลูกละสามแสนซาลาเปาลูกละห้าหมื่นรวมกันเป็นแปดล้านครับอุ่นไหมครับอ๋อไม่อุ่นหรอกครับเอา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 กลับไปได้เลยครับเอาคนนี้เอาอะไรมังโง่พี่ชายคนนี้เขาจะเอาปลาลิ้นหมาว่ะ
เฮ้ยหมาไม่มีไม่ให้
<laughs>
เดี๋ยวมาช่วยเองหวัดดีฮะหวัดดีฮะ
มังโง่แกช่วยเอาอาหารไปอุ่นในไมโครเวฟหน่อยดิเนี่ยอยู่ข้างนอกอะ
เออ ไม่เป็นไรกินเย็นๆไปแล้วกันฮะ
<laughs> มังโง่กินอาหารเย็นๆไม่ดีต่อสุขภาพนะเว้ยดูดิมังโง่เขาไม่พอใจเขากลับไปเลยมังโง่ดูดิ
นี่เรามีไมโครเวฟให้บริการตัวเองฮะคุณลูกค้าลูกพี่เราไปเฝ้าร้านกันดีกว่ามาดูว่าลูกค้าคนต่อไปจะเป็นใครยินดีต้อนรับเพราะพี่ชายอมองอัดพี่ชายสนใจอะไรในเซเว่นไหมฮะ
มังโง่ทำไมเขาเข้ามาคนเดียวเพื่อนเขาไม่เข้าอ่ะ
พี่ร็อคเพื่อนเขายืนดูต้นทางด้วยแล้วเขาเข้ามาคนเดียวถือมีดด้วยพี่ร็อคหรือว่าเขาจะปล้นเราอะ
น้อยแน่นี่แน่จะเข้ามาปล้นร้านเราเหรอ โอ้มังโง่มันมาปล้นจริงด้วย <laughs>
โอ้โนพี่ร็อคตุยแย่ไปแล้วไม่ได้แล้วมาต้องกำจัดภัยคุกคามนี่เน่ เออส่วนคนนั้นเขาไม่ไม่เข้ามาไม่เป็นไรมั้งอะพี่ล็อก
นี่ไงหมาโง่นี่บังอาจมาดูต้นทาง
สุดยอดไปเลยพี่ล็อกที่นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆเลยฮะ
สุดยอดตรงไหนกูตุเย่
ว้าวลูกพี่ลูกค้าคนเมื่อกี้เข้าร้านมาแล้วฮะ
เอาอะไรเอา
เอาเหมือนเขาจะมาทำพาร์ทไทม์สมัครเป็นพนักงานเซเว่นตื้อดืดของเรานะคะลูกพี่พี่ชายพี่ชายจะมาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมฮะงั้นพี่ชายต้องไปล้างห้องน้ำเก็บกวาดถูเคาน์เตอร์เช็ดขี้หมาล้างส้วมแล้วก็ล้างไมโครเวฟด้วยแล้วก็ขัดพื้นแล้วก็ถูเก้าอี้
เจ๊ มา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 
แล้วก็ล้าง
มาโง่กลัวเขาลาออกแล้วล่ะ
เขายังอยู่เลยพี่ล็อกเนี่ยเขาเริ่มทำภารกิจล้างตู้เย็นแล้วพี่ล็อกสุดยอดไปเลยพนักงานที่ขันแข็ง
แล้วว่าแต่ร้านเรามีขี้หมาด้วยเหรอวะ
ขี้ผมไง
<laughs> ว่าเลยอ๋อโน
ลูกพี่ลูกค้าใหม่มา
โอ้การ์ตูนแคทเอาอะไรครับเข้ามาเลยครับ
เออ เขาเขาเขาเข้าไม่ได้พี่ล็อก
<laughs> หัวติด
หมาต้องไปทางประตูให้เขาก่อนแป๊บหนึ่งลูกพี่
เร็วหมาโง่เร็วเขาเขาสั่งมาแล้วเนี่ยเอาอะไรนะครีมอาบน้ำแชมพูสระผมกระดาษทิชชู่
ไม่มีสักอย่างเลยอะเดี๋ยว husky จะทางประตูให้นะคะคุณลูกค้า
กว่าจะทางเสร็จหมาโง่ใช่ไหมเขากลับบ้านก่อนแล้วหมาโง่นะ
ลูกพี่มันถ่างไม่ได้อะงั้นคุณลูกค้าอดเข้าฮะลูกค้า
ติดป้ายไฟลูกค้าเสียใจด้วยนะครับ
งั้นตู้เย่ไปแล้วกันลูกค้า
บ๊ายบายลูกค้า
โอ้โหระเบิดไปแบบ slow motion พี่ล็อก
<laughs> หมาโง่ <laughs> โอ้หมาโง่การ์ตูนแคทตุเย่เรียบร้อย
ไหนเลย ว้าวดีครับพี่ชายอมองอัดกล้ามโตเขาเข้ามาคนเดียวอีกแล้วอะแล้วที่เหลืออยู่ข้างนอกกันหรือว่าเขาจะมาปล้นเราอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอหมาโง่นี่ได้ทีเลยฉันจะช่วยกำจัดเองโอ้หมาโง่เข้าไปแล้วสองคนโอ้โนสองคนแล้ว
โอ้พี่ล็อกเขาดีใจมากเลยที่เราเปิดเซเว่นเย้พี่ชายชอบใช่ไหมคะ
กระโดดรถเต้นใหญ่
พี่ชายอยากได้เมนูอะไรคะเนี่ยเลือกได้เลยตามใจชอบพี่ล็อกจ่ายเหรอ
<laughs> สาบฮะฮะ
ก็พี่ล็อกจะเลี้ยงฉลองเปิดร้านไม่ใช่เหรอ
บอกตอนไหนวะ
นี่ไงพี่ล็อกเขาเขาหยิบมาเป็นแสนเลยพี่ล็อกจ่ายด้วยนะ
หมาโง่ร้านแกขายทองขายเพชรเหรอวะ
เอาก็เมนูที่พี่ล็อกบอกเมื่อกี้ไง
โอ้ยจำราคาได้ด้วยหมาโง่ลูกละสามแสนซาลาเปาลูกละห้าหมื่นรวมกันเป็นแปดล้านครับ
ขนมจีบราคาแสนห้าของพี่ล็อกอะ
ขนมจีบลูกละแปดแสนเอง
นั่นแหละฮะทุกคนภารกิจทำ เซเว่นอีเลฟเว่นของพวกเราสำเร็จแล้วโอ้พี่ล็อกลูกค้ากองอยู่หน้าร้านเพียบเลยอะ
เขาเข้าไม่ได้หรอหมาโง่
เขาจ้องจะกินเราไงพี่ล็อก
<laughs>
วันนี้เรามาสร้าง เซเว่นอีเลฟเว่นตาม request ที่มีคนดูคอมเมนต์มาแล้วนะคะถ้าทุกคนอยากให้หมาสร้างอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะและก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ husky แล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าอ้าว พี่เราลูกค้าไปหมดแล้ว
เราช้าไงหมาโง่เขาไม่พอใจเขากลับบ้านไปแล้ว
ขโมยวัดช้อนกินร้านตัวเอง
<laughs>